สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะผมเข้าสู่รายการเม้นก่อนเข้านอนอ่ะวันนี้เป็น trailer ตัวเต็ม
กับเรื่อง Heart by Heart The Series
ช่อง 3 HD Half Toast ซอมนุก
ตลอดเวลา 18 ปีที่ผ่านมา ผมไม่เคยรู้เลยว่า ในร่างกายของผม มันมีบางสิ่งที่แม้แต่สมอง ก็ควบคุมไม่ได้
สตันเลย
อ๋อ อุ้ย
อ๋อ
เขาจ้องตากันไม่ได้จะเป็นลม
อ๋อ
ว้าว เชี่ย
โอ้ย
เคลียร์
ไม่ชอบช็อตอย่างนี้
ออกเคลียร์ CPR รายงาน
เจอแล้วครับ
ขอมีดเบอร์ 10
โอ้ย โอ้ย
ดูอย่างนี้ไม่ได้
เสียงการเต้นของหัวใจเนี่ยปกติดีอยู่นะ
ไม่มีอะไรต้องกังวล
คอนโนบิตะ
ไงไอเด็กคณะคนใหม่มันคิดจะลองกันบ้างไง
มึงโอ้ยไอ้แท็บมึงไม่ต้องมาจับกูเลยนะยูโรนี่ก็จิ้มกูมึง
กอดนิดกอดหน่อยเอง
กูไม่ชอบ
โอ้ยแกสองตัวมันเรือผี อย่างฉันอะต้องนู่น
อืม
โอ้โห
ความคาบดอกไม้นี่
เชื่อดีเดี๋ยวไม่ก็ลง
ซิทคอมเวอร์
ไม่รู้
ได้เหรอโนบิ สนใจจะเป็นสมาชิก F5 ของพวกเรา
ไฟฟ้า
อุ้ย
ไปเลย ไปเลยแกกลับแน่
อุ้ยเอาหน่อย
เราว่า
ไม่เอาดีกว่าเนาะ ถามโซนด้วยคุณ
คาเฟ่เหรอ
โอ้โห คุณจัดจานได้สวยมากครับ
สำหรับลูกค้าเรียกกรุ๊ปเอครับ
เฮ้ย
โอ้
โอ้
อะไรขนาดนั้น
พี่พัท
มองอะไร ไม่เคยเห็นคนถอดเสื้อหรอ
อุ้ย
พี่ฝุ่นขอบัตรคืนนะครับ
อันนี้หรอ
ใช่พี่
คืนน้ำลายทำไม
เวลาคุยคนอื่นนะ เขาก็มองหน้าด้วย
หรือหัวใจของผม กำลังส่งสัญญาณบางอย่าง
อุ้ย
หรือเจ้าโนบี
สวัสดีครับผมพายุครับผมฟ้าผ่าครับผมอยู่กับพวกเราสองคนครับในรายการเรื่องดีๆทั้งนั้นแล้ววันนี้ครับผม
<laughs>
พายุกับฟ้าผ่า
สายฟ้ากับพายุ เพลงมันยั่วจังอ่ะ คุณเป็นน้องห้องเดียวกันหรอเราจะมองตากันยังไง เอฟฟรายส์
โอ้
เล่นอะไรของมึงวะมันต้องกินฝามะพร้าวอ่ะ
หลุดธีม
แล้วก็ต้องไขว้ขา
จริง
ดี
อุ้ย
พี่มาร์ค
โทรหาใหม่ เสร็จคุณแน่โนบิ
คือเราเป็นนักล่าแต้ม อุ้ย
คุณหมดแก้วดิวะ
โนบีน่ารักเนาะ
โอ้ my god
น้องกาฟิล อุ้ยชอบอะไรแบบนี้เลย เคยดูตอนแบ็คพิงไปอะไรแบบเนี้ยอุ้ย
ใจเย็นก่อนโนบิ
ผมไม่ไหวแล้วอ่ะ
ฮะ
คุยกันก่อน
เฮ้ย
ความสุขของเราคืออะไรอ่ะ
อุ้ย
ก็น่าจะเป็นการที่ได้ออกมาใช้ชีวิตคนเดียวละมั้ง
เฮ้ย
แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว พี่ล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว trailer เขาให้ดูขนาดนี้เลยเหรอ
นั่งด้วยดิ
นั่งด้วยดิ
เฮ้ยพวกเราดูในโทรศัพท์ดิ
ว่าคนไหนโดนสเปคผม
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันวะ แล้วมึงทำเหี้ยอะไรล่ะครับ
Privacy นิดนึงเนาะ คนเขาจะมีอะไรกันแล้วไปหนักหัวเธอหรอ
ไอ้ซัน สิ่งที่มึงทำมันระยำไปแล้วนะเว้ย ระยำเหรอ คนอย่างมึงมีสิทธิ์มาด่ากูระยำเหรอ ไอ้เด็กกำพร้า
อุ้ย
พี่บุญวะเฮ้ยเป็นอะไรกันวะเฮ้ยพี่บอกคนใจเย็นดิพี่บุญ
โอ้ย
รอน
อุ้ย
โนบี้ ตื่นดิ
อุ้ย พี่
เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นฝีมือแกใช่ไหม คุณจะได้เห็นไง ลูกชายคนโปรดของคุณน่ะมันเป็นคนยังไง
อุ้ย
ไอ้ซัน มันจะมากไปแล้วนะน้อยไปก็ไม่ใช่ลูกคุณสิครับ ทำไม หรือว่าคุณลืม มีผมเป็นลูกอีกคน
หมดแรงมาก
พี่นี่นี่
ไม่เหมือนที่ตกลงกันไว้นี่
เอ้า
ช่วยไม่ได้ เธอมันโง่เอง บาย
นี่ trailer หรือว่าหนังสั้นอะมันยาวมากเลยอะ
EP 1หรือเปล่า
อุ้ยสวย
เป็นไร
เปล่า
ชอบท้องฟ้าไหม นี่ก็ชอบเหมือนกัน ทำไม รู้ไหมท้องฟ้า มันก็เหมือนชีวิตคนน่ะ มีสดใส มีมืดครึ้มมีฝนตก แต่รู้ไหมว่าท้องฟ้ามันมีดีอยู่อย่าง อะไรอ่ะ คือมันไม่มีเจ้าของไง
เขาต้องการจะสื่ออะไร
เขาชอบไง
แล้วของตั้งหลายอย่างทำไมพับอยู่แต่แบบนี้ เราพับแบบนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นหรอกอ่ะแลกกัน เราให้ใจฝุ่นไปแล้วนะ
สุดแขน
เฮ้ย
เฮ้ย
เราอยากอยู่กับคุณที่นี่ตลอดไปเลย
นี่เหรอ
เอ้ยไม่ใช่อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
เออได้ใช่มั้ง
มองตาไปเลยนี่
ทำไมเราทำไม่ได้
เฮ้ยมองตากันได้แล้ว
มองตาไปแล้ว ทำไมไม่มองกัน
ไปเที่ยวกันไหม
ไปดิ
โอ้
ภาพสวย
กาฟิลน่ารักอ่ะ โนเบีย
คนเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร
อยู่เพื่อ รักใครสักคนมั้ง
ไหนดีไหมเนี่ย อีกแล้วเหรอ
สายตาดูเบียวมาก
โอ้ย
ฉันจะพา เธอไป ก็ฉันว่า
อุ้ย
รู้ไหมทำอะไรลงไปอ่ะเกิดทำให้น้องบีต้องออกจากมหาลัยเลยเว้ย แอปมานี่ปล่อยดิวะ ไม่สำนึกผิดบ้างเหรอ พี่บอกให้หยุดไง จะไปยุ่งทำไมวะ นี่เรื่องของพี่ฝุ่น ถ้าจะต่อยไอ้ฝุ่นนะ ก็ต่อยพี่
อุ้ย
เออ รักกันมากใช่ปะเออ
อุ้ย อุ้ย
ก็
อุ้ย
อีกคู่
อุ้ย อุ้ยบทเวอร์ เงียบเลยเงียบเลยเงียบเลย
ทำอะไรของพี่อ่ะ
อ้าว จูบ
อุ้ยพูดมากดีนะ พูดอีกปะ
พูดอีกก็จูบ
พี่ไม่ต้องมาให้ผมเห็นหน้าอีกนะ
เอา
ผมเกลียดพี่ พี่ได้ยินปะ ผมเกลียดพี่
คุณหนูจำไว้นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมคนนี้จะมาคอยปกป้องคุณหนูของผมเอง ผมจะอยู่กับคุณหนูไปทุกๆที่ ทำทุกอย่างเพื่อให้คุณหนูมีความสุข
อ๋อ
เอา โอ้โห เอาน้องที่โดนจูบเมื่อกี้ใช่ปะ โอ้ย
ผมรักพี่นะ
อุ้ย
ถ้าจะต้องเลือกรักใครสักคน
อุ้ย
คุณจะใช้สมอง หรือว่าหัวใจ
หยุดหายใจทันทีที่เธอมองโลกหมุนวนโคจรก็หยุด
ปมดูเยอะดีอะ
ดาวนับร้อยนับพันหยุดยืน
trailer ยาวมาก
trailer ยาวมาก
<laughs>
ปมก็เยอะก็ที่ trailer ยาวเพราะว่าปมมันเยอะ นับไม่ถูกมันดูหลายๆมันดูแบบมีหลายๆอย่าง
เออ
เออที่ชวนให้เราสงสัย
จริง
เออเอาตรงๆก็แบบว่าแอบงงเพราะว่ามันแบบมันตัดแบบชึบชึบชึบแล้วก็แบบเดี๋ยวกลับมาดีแล้วก็สวิตช์กลับมาแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออจนทุกอย่างมันเหมือนจะมาเฉลยในตอนสุดท้ายว่าแบบอ๋อโอเคมันเป็นปมให้เราต้องไปดูกันในเรื่อง
ใช่รู้สึกว่าแบบมันมีใครตายหรือเปล่า
เออเออ
ใครจะตายหรือเปล่าในเรื่องแล้วแบบจะเป็นใครจะเป็นนายเอกหรือเปล่าหรือจะเป็นคู่รองที่จะตายอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามีการแบบความหมายของชีวิตเรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรเพื่อรักใครสักคนหรือว่าเพื่ออะไรเปิด
อืม
trailer มาตอนแรกเหมือนเป็นการ์ตูนเลยอะ
อืมเออจริง
จริง
จริง
แต่พอมาตอนหลังเหมือนเป็นหนัง thriller
เออ
มันเหมือนแบบผสมมันเหมือนยำอ่ะ
เออเออ
มันเหมือนยำไปหมดเลยอะ trailer อะสำหรับเรานะแต่ชอบกาฟิลน่ารักโนบิน่ารักอะไรเงี้ยใน
จริง
trailer นี้ก็จาก trailer ที่แล้วอ่ะมันเหมือนตัดแต่ละซีนนี้ไปลงป่ะ
ใช่ใช่
แบบเบาๆพอมาดูอันนี้มันเหมือนเป็นแบบอ่ะเราได้เข้าใจมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วไม่รู้ว่านี่ถ่ายจริงหรือว่าเป็นของจริงหรือว่าเป็น
ของจริงหรือว่าเป็น
ไพลอตอ่า
pilot อะไรเงี้ยก็ลองแบบคอมเมนต์แล้วกันนะครับแฟนคลับอยากรู้เหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยนี่ขนาดถ้าเป็นแค่ pilot แล้วแบบขนาดนี้นี่คือแบบเวอร์ไปนะ
เออ
มันเวอร์ไปนะพี่ อยากดูซีรีส์เรื่องนี้ก็ติดตามได้ที่ Official ของ Half Tone นะครับแล้วก็ติดตามเร็วๆนี้เขาแว่วกันว่าน่าจะเป็นเดือนพฤษภาคม
อ่า
ทางช่อง 3 HD นะครับก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
กระดิ่ง ครับ
Happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ